ดอยหลวงเชียงดาว เดี๋ยวเรายังได้เห็นอยู่นะ
พาไปดูต้นอะโวคาโดนะคะ ตอนนี้ออกลูกกันใหญ่เลยค่ะ
โอ
ใช่หั่น
อัน้นี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
น่ากินมากค่ะ
พิงเคอร์ตันเนี่ย
พิงเคอร์ตัน
อ๋อนี่ไง ก็คือลูกใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ
นี่เนี่ยลูก
อันนี้ไม่ใช่พันธุ์ฮาสเหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืมพิงเพอร์ตันอร่อยเลยอ่ะ
รูปรูปทรงใกล้เคียงกับแฮท
อืม
มันของให้พี่ชอบต้นนี้มากเลยค่ะ ขอคำอธิบาย ต้นนี้ปลูกอยู่ที่ที่บ้านพักเนาะ
ครับผม
มีหลายลักษณะของของลูกเลยอ่ะ เนี่ยมันมันดูตรงนี้ใกล้ๆ นี่หนึ่งต้นของเขานะเขามีสามสายพันธุ์นะคะ เนี่ย
ครับ
เขาจะต้องเสียบนี่
เนี่ยประมาณนี้แบบนี้
ค่ะ
คืออันนี้สมมติอ่าเปรียบเสมือนเป็นต้นตอนะ
ค่ะ
แล้วก็จะจะเปลี่ยนยอดประมาณนี้เหมือนคล้าย ๆ กับมะม่วงเขาเรียกว่าทาบกิ่ง
อ๋อทาบกิ่ง
เปลี่ยนยอดให้มันใช่
อ๋อค่ะ เปลี่ยนยอดให้มัน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าต้นนี้นะคะอันนี้ที่กลมๆนี่เขาเรียกว่าบัคคเนีย แล้วก็อันนี้
อันนี้แฮส
อันนี้คือแฮส อันนี้แฮสนะคะ
แล้วก็พิงอยู่ตรงนี้
แล้วก็ แล้วก็อันนี้คือ
พิงมันใกล้เคียงกันแล้วสองพัน
พิง มันใกล้เคียงกับแฮสมากเลย
ใช่
กลายเป็นว่าต้นนี้เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ ๆ อันนี้นะคะ เขามีอะโวคาโดทั้งหมดนี่ก็คือสามสายพันธุ์ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เราเดินทางต่อไปที่บ้านน้ำรูนะคะ บ้านน้ำรูนี่ต้องขึ้นไปข้างบนหน่อยค่ะ ประมาณ 1,100 เมตร จากระดับน้ำทะเลว่ากันอย่างนั้นนะคะ ที่นี่ปลูกอะโวคาโดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือ
ไปดูสวนชาวบ้านด้วย
ป้าคนนี้ค่ะแกปลูกเอาไว้แค่ต้นสองต้นเองค่ะหลัง
นั่นไง เดี๋ยวจะลองเดินเนาะว่ามันลื่นไหม
ไปไปเลย
บ้าน
แล้วแม่ไม่ไปเหรอคะ
แต่ลูกนั้นเยอะมาก ลองดูนะคะ
ไปก็ได้
ไปเลย
นี่ไงไม่เห็นลื่นเลย แม่มันใหญ่มาก
อืม
มันใหญ่และเยอะมากแม่ นี่โอ้โหสุดยอด มีเป็นร้อยลูกเลยค่ะ เก็บได้เมื่อไหร่คะเนี่ย
มันน่าจะดึงดึงประมาณดึงกว่ามั้ง
มันดกเพราะแม่ใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ใส่ขี้วัวอย่างเดียวฮะ
ใส่ขี้วัวอย่างเดียวเลยนะคะ
เออ
โอ้โห แม่ชอบกินไหมถึงปลูกเนี่ย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยชอบ
มันแต่ปอไว้ลูกหลังโชจริง
อืม อ๋อลูกหลานชอบกินเลยปลูกเอาไว้
อ่า
อื้อหือแม่ปลูกอีกหลายต้นก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย คืออะโวคาโดทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม.